เข้าทางไหนก่อน น่าจะทางข้างหน้านะ โล่งมาก นี่อินทราวาสหนึ่งค่ะ คือว่ากลางวันเขาก็จะเงียบสักหน่อย ไปไหนอะ เราเนี่ยจะไปไหนอะ ไม่กล้าไปเลย เดี๋ยวเดินไปดู เช้าก็จะแบบว่าเงียบๆ เดี๋ยวกลางคืนก็จะเป็นอีกแบบนะคะ อันนี้บรรยากาศตอนเช้าค่ะ อันนี้จะเป็นผัง ตลาดนัดวัดประดู่สายหนึ่ง อาจจะมีร้านค้ามากมาย เกิดตอนกลางคืนค่ะ เวลาสองทุ่มก็จะแบบคึกคัก แล้วโลนึงค่ะ ส้มใช่ไหม อันนี้ลูกสิบห้าบาทค่ะ สวยๆเลย ที่ตลาดนัดค่ะ สี่โมง พ่อค้าบอกสี่โมงก็จะแบบ ร้านก็จะมาลงครบเลย ขนมจะมาลงตรงนี้ ตอนสองทุ่ม เป็นโซนด้านหลังค่ะ สองทุ่มจะมีรถมาลงขนมกัน นี่เป็นตลาดนัด หลังจากมาเยี่ยมชมตลาดในตอนเช้า เขายังไม่ขายนะคะ มันเป็นตลาดเย็นค่ะ ขายตอนสี่โมงเย็น เราก็ตอนเย็นเราค่อยมาใหม่ เราผ่านทุกวันค่ะตรงนี้ โอเค ออกตลาด นี่ซอยอินทราวาสหนึ่งนะคะ ค่ะ เลี้ยวขวาค่ะ มองซ้ายมองขวา นะคะ ตรงไปจะเป็น ตรงไปฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นตลาดน้ำคลองลัดมะยม อ่า นี่เราเลี้ยวซ้ายเพื่อจะกลับรถ ถนนเส้นนี้เรียกว่าพุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะ กลับรถค่ะ ตรงไปอีกนิดก็จะเป็น สนามแบดมินตันถนนพานกพุทธมณฑลสายสี่ค่ะ สนามแบดมินตันที่มาออกกำลังกำลังกายกันทุกวันเสาร์ นี่กลับรถค่ะเพื่อจะกลับบ้าน เดี๋ยวตอนเย็นแล้วก็ มาตลาดอีกรอบนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศว่า มันจะคึกคืนมากกว่าตอนเช้าเพราะว่าตอนเช้ามันยังไม่เปิด โอเคตรงไปค่ะ เดี๋ยวมาตอนเย็น กันค่ะตอนนี้สองทุ่มค่ะ สองทุ่มเห็นไหม รถมาลงของ นี่จะเป็นขนมไทย ข้าวหลาม หืม ค่ะ ขนมไทย ถามก่อน อย่างนี้ลังเท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งมีสิบชิ้นอ๋อ ร้อยหนึ่ง ระวังรถเข็นด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้อยู่ตรงสายสาม ตรงข้างตึกสุนทร ที่แบบว่าไม่เสียเนาะไปวัดที่นี้
มาดูสิมีหลายสีด้วย
อู้นี่อะไรอะลูก
เนี่ยมีสีเหลือง
อันนี้อะไร อันนี้ข้าวข้าวอะไรนะ ข้าวหวานข้าวหมาก
มามาดูนี่อันนี้มีสีชมพู
อ๋อ
มีสีเหลืองแล้วก็มีสีส้มอ่ะ
ค่ะ
จากไร
ไปกินเองก็ได้เดี๋ยวยกมาดิคะหนูยกมา
เดี๋ยวเป็นสีชมพู
อ๋อ
นี่มีหลายสีเลยเนี่ย
ค่ะ มีกี่ถุงอะลัง
เอามา
นั่นไงขนมชั้น
บอกมามาว่ามันคือตลาดตลาดขนขนมอ่ะ
ถามพี่เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ก่อนพ่อ ร้อยนึง
หนูหนูบอกมามาว่ามันคือตลาดขนขนมอ่ะ
ตลาดขนขนม
ร้อยหนึ่งไง
อ่าร้อยหนึ่งร้อย
เอาอะไรอีก
มีขนมเยอะเลย ข้าวต้ม ขนม อันนี้อะไรอ่ะ ขนมหวาน
ตอนนั้นมามาตอบเอ็นทียัง
หืม ขิง ทองม้วนถ้วยชา
นี่มันไม่ได้เรียกว่าตลาดแล้ว
นี่คืออะไร
เรียกว่าที่ขนของ
ที่ขนของ มันเขาเป็นตลาดขายส่งค่ะ
เราเอาใส่ใหม่ได้ไหมอ่ะ
ฮะ ไปดูสิ ไม่มันยาวอันนี้มันหลายซอย